สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องแป้งนะคะ สวัสดีที่โคกหนองนาโมเดลของน้องแป้งนะคะ ตอนนี้เนี่ยจะมาอัปเดตนานมาแล้วที่น้องแป้งไม่ได้มาถ่ายทำนะคะ หลังจากที่ออกเดินทางหน้าสงกรานต์ที่เที่ยวฉานตอนใต้นะคะ ตอนนี้น้องแป้งก็มาเปิดคลิปที่โคกหนองนามาอัปเดตก่อนว่า ตอนนี้เป็นหน้าแล้งนะคะ เดี๋ยวก็คือจะเป็นหน้าฝนแล้ว ตอนนี้ก็นะคะ ทั้งทีมงานแล้วก็คุณพ่อเนี่ยได้มาทำ ก่อคลองน้ำเขาเรียกว่าอะไรนะทำสะพานตรงนี้เผื่อแบบว่าดินมันไม่หยดตก แล้วก็มันแบบว่าอาจจะทำให้ทนทานแข็งแรงนะคะ ตอนนี้ต้นมะพร้าวอะไรของเราก็เริ่มเติบโตแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปอัปเดตนะคะ ก่อนน้องแป้งจะมาที่นี่เนี่ย ทุกคนก็เดี๋ยว ตัดไปให้ดูตรงที่น้องแป้งไปซื้อข้าวซอยก่อนคือแบบวุ่นวายมากนะคะ ที่ร้านคุณป้านะคะ
เมื่อกับไปเยคิดถึงเรื่องถึงตังไปเช่นมา
เอาสมาใส่ผักกี้เอ ใส่สีเจ๊เด้ห้าห่อนี่ก้าอะไรสามห่อตะกี้
เรือเมื่อแสงว่าเดียว
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ทุกคนก็จะได้ติดตามชีวิตประจำวันของน้องแป้งแล้วนะคะ วันนี้มาเป็นแม่ค้า
อืมมีตั้งสองเบอร์เนี่ย
นี่นี่เลย ดูดิ
เนาะ
ลูกค้าสวยสวย เดี๋ยวอันนี้กี่ห่อนะ ห้าห่อเนี้ยแม่ มาซื้อดิมาล่าก็มีข้าวซอยเซียนข้าวซอยนะคะ เดี๋ยวอันนี้ ซื้อเองจ่ายเองทำเองกินเองเลย
เราใส่ดีแล้วพวกมันเนี่ย อันนี้ใส่ไว้ที่ไหนอันนั้นอันอันนั้นนั่นใส่ที่ในถุง อันนั้นเปิดก็คู่ไปนะอันนี้เพื่อเขาไม่
ไปมาเดี๋ยวใส่น้ำจางก่อน
ใส่ส้มเสียงไง
ใส่ที่นี่นะมาพี่กันนะนี่โอ้หวานก็ไม่ได้เก็บเลยเนี่ยลูกค้ามาเยอะเนี่ยโอ้ดูนะโอ้ อันเนี้ยพยาบาลสาวสิ้นแดงมาแล้ว อุ๊ย เห็นไหมสาวสวยเลย หนึ่งห่อ เดี๋ยวก่อนใส่เกลือน้อยหนึ่ง แล้วก็ใส่พริก แม่พริกใส่ทั้งหมดเลยนะ ไม่เกลือหวานใช่ไหม
เออกระวานนี่อย่าไปใส่
เกลือหวานไม่ใส่เนาะ
อืม
น้ำปลามีไหมน้ำปลา หรือว่าเปิ้ลไม่ใส่
อ๋อ โอ้นั่งเราเลี้ยงเขา
ลูกสาวก็ไม่มาขายเนาะสาวพยาบาลมาแบบสีแดงแจ๊ดๆขาวสวยเลย น้องเธอไม่ดูฉันแล้วใช่ไหม ไปแล้ว
ทำแค่ปิงกันเนาะทงมาเอาถุงยางจก
ใส่เกลือใส่ผงโนอุ้ยไม่ใช่ใส่น้อยหนึ่งพอละ แล้วก็ใส่อะไรนะ พริก น้ำจัง
ล้างมือน้ำตาล
โอเคได้แล้วนี่ดูดิ ลูกค้ามาเยอะๆแล้วเนี่ย
ยังเหลือเขาได้ยังถึงนั่งนะ
คนอื่นรอไม่ไหวเลย
ลูกค้างอน
รอไม่ไหวแล้ว
ลูกค้างอน
ลูกค้างอนแล้ว
จะป่วยกันมากับแล่
<laughs> อะไรเนี่ยป้าเนี่ย
ไอ้ฝากให้กอเขาจะมาลองกัน จะป่วยกันยา
เดียวตามพ่อเลย
อันนี้เดี๋ยวน้องแป้งจะทำไปที่นาเนี่ยน้องห้าห่อแล้วเนี่ยอันเนี้ยน้ำปลามันเป็นใสอะ
ใส่เออ
มีไหน น้ำปลาไม่มีเหรอ นี่เหมาห้าห่อเลยอะเดี๋ยวน้องแป้งจะไปที่โคกหนองนาเอาไปที่สวนนะ ที่นี่เวลามาเนี่ยจะได้เห็นพยาบาลสาวสวยๆงามๆเลย
เดินมาทั้งวันทั้งคืน
ใช่ เธอดูฉันหน่อยสิ
สิ่งนี้มันกันนะฮุกก็มันปอง
อ๋อ <laughs>
อ๋อแต่เดี๋ยวไรก็ว่านี่เป็นใส่สังแทงน้ำมันแก้งใส่วะ
ใส่น้ำส้มในในมีไหนมีไหน
น้ำส้มมันไหนอันนี้เหรอ
เออน้ำส้มสายชู
โหมันออก
น้ำส้มสายชูเนี่ยเหรอ
แต่อีกนิดไง
อุ้ย
พ่อ
อุ้ย
พ่อ
พอมันนั่นเอากระวานน่ะตัดตัดออก
พ่อ
มันเยอะมากๆแล้วเนาะ
พ่อ
โอเคเดี๋ยวขอใส่ก๋วยเตี๋ยวก่อนใส่น้ำก่อน
ไปกินก๋วยเตี๋ยว
จะไปกินก๋วยเตี๋ยวจ้าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเนอะ ใส่ลูกชิ้นไหม
ใส่ลูกที่เราเก็บที่นั่นใส่
ลูกชิ้นใส่เจอ
เอาแค่ก็แค่ใส่ในหวานก็ใส่ได้ไหนแค่ใส่สามถุงสามถุงก็ใส่
สามหวยสามหวยก็ใส่เนี่ย
เออแค่ใส่ในถุงแค่ถุงก็ใส่เออใส่ได้ถุงมันมันแค่ปลาถุงมันกัน
เอาห้องมึงเงียบใส่ที่ไหนก็อะไรเนี่ย
แค่ถุงก็อะไรน้ำนั่น
อ๋อที่ไหนใช่ไหมหนึ่งหวย
มันก็เหมือนกันไงแค่
เจ้าเนาะ
เออมันจะเลยนำจื้อ
สองสาม
มันก็อะไรกินหลายก้มนั่นนะก็มาโอ้ตัว
สองหวย
อ๋อ
อ๋อหมายถึงว่าถ้าให้มัน ตัดแบบนี้ก่อน
ก็ไอ้ปีเกียใส่ที่นั่นนั่นนั่นแกมาเออเออนั่นก็หมายความว่าจังไหน
ใช่ฉันก็ว่าฉันตัดได้ในเนี้ย แต่ป้าไม่เข้าใจเราต้องให้ใส่ถ้วยก่อน
นี่แค่ใส่ในถุงแค่ปลาถุงยาง
แม่ค้ามือใหม่ หนึ่งหวย วันนี้แม่ค้ามือใหม่สองหวยใส่เหลือไม่เป็นไรเพราะเราทำเอง <laughs> สามหวย โอเคได้แล้วหนึ่งห่อ รอแม่ค้าไม่ได้ค่ะนี่คือแบบเดี๋ยวไม่ได้กิน
ทำเอง
ใช่โทรมาไม่รับสายเนี่ยลูกค้าเยอะเนี่ย หนึ่งหวย
คุณมาก็
โอ้ย
ก็นี่ก็ไอ้มาคือจัดตัวละ
ไม่มือ
มาใช่
มันร้อนมากๆเลยนะ
ก็สิป้า
วันนี้ไม่เจอลูกสาวเนี่ย
เออตัวอย่างที่ได้ได้เนี่ยก็คือ就是发钱了。
แม่มาช่วยหน่อย
那个这个那啥อะไร这个
ไม่ได้ละ
มันก็จะชิงออกมาอยากอ่อนยาวก็ตอนท้องมัน
เออ
ไปแข่งนั้น เอ๊ะหนูบ้านหลาน
เออดูหน้าฉันก่อน แค่นี้ได้ไหมเนี่ย
ฮัลโหลไอ้ลุงคิดว่ามันตกผังมาขึ้นเชี่ยวอ่ะแลอัน
เนี่ยเอาไปเลย
ก็มันจอกเขาซอยไง
เขาซอยรู้เขาซอยก็ลุกลุกลุกมา ให้ก็
เขาซอยไปยงดอกเออหมอเฮ็ด
เท่าไหร่อ่ะ เจ๊
ซอยนั้นทำหมอเฮ็ด
ใส่พักมันนี่
แคบหมูใส่นั่นที่ไหนนี่ฮะนะ
อะโลทำอะไรนั่นน่ะแปลกจังเลย
ตามมาอีกแล้ว
แคบหมูใส่ข้าวซอยแบบกับตัว
ฮะ
กับตัวแบบข้าวซอยใส่แคบหมู
เดี๋ยว เปิ้นใส่ให้หน่ะนะฮะ
อ่าจะเมี่ยวอ่ะนั่นมันใจไอ้นั่น
<laughs> แปลกหมดเลยนี่เป็นพิซซ่าอย่างแท้เลย ไม่แม่
ตัววัน
ก็เขาซอยมาตอมมันอันนี้
ตัววันใช่เนาะ
นี่
ตัววันใช่เนาะ
ลูกค้ามาเยอะอีกแล้ว
แต่ฉันไม่เทบ จะนะไอ้ปุ่มมาแต่ว่า <laughs> ขาได้ดู
จอกอันนี้ ถงจอกมันเนาะอันเนี้ย
อันนั้นเนี่ย
นี่นี่ไม่ไหนโอ้มได้แล้วไม่ไหน อันนี้ได้ไหมอันนี้เนี่ย
มาใส่
เฮ้ มาปีเดอันมัดปันนั่งมาเห็นนั่นแหละ
ไม่ใส่อะลูก
เอาแทงลูกค้ามาเรียกใส่ลูกค้าอีกแล้วโอ้ย
เอาแค่นั้น
จังอ่ะ ตั้งใจไหวอะ มาไหนกันน่ะ
อ่าก็คือแบบมีที่ร้านคุณป้าเนี่ยจะขายดีมากๆทุกคนก็น้องแป้งก็ได้ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้กับทีมงานนะคะ โอ้ยนี่คือพ่อเฒ่าปลูกปลูกสวนปลูกอะไรเนี่ย อันนี้สวยมากเลยดูดิ ตรงเนี้ยโอ้มะเขือเทศ เธอ
โอเคนะ
ดูพ่อเฒ่าอ่ะบอทำเก่งมากเลยอ่ะบอ
แต่ว่า แต่ชิ้นเย่สวยๆเป้งเก่งก็
ใช่คือแบบว่าระเบียบมากๆดูมันคือเป็นสวนมากเลยค่ะ โอ้โหย
เป้งก็เป้งดีนะ
โนสวยมากดูดิ
ใช่
อันนี้คือต้นพริกเนี่ย มาตรวจงานนะคะว่าจะทำโกดังตรงนี้ไอ้เน่ทำโกดังเก็บของอะไรอะ <laughs> ตอนนี้น้องแป้งก็คือจะเป็นแม่ค้าละ <laughs> เดี๋ยวคือแบบ อ่ามะพร้าวอะไรพวกเนี้ยจะแบบ โตขึ้นมาก็ จะสวยงามมากๆมีร่มให้อยู่แล้วเดี๋ยวจะทำสะพานสองที่นะคะ โอ้ยพี่ อุ้ยรดน้ำชุ่มฉ่ำเลยดูดิ
ไอ้เจ๊ตอนน่ะป้าเนี่ยเขาหลงพุดทองตั้งค้างนะ
มันจะต้องมีน้ำปล่อยด้วยนะเนี่ยปล่อยมาด้วยไม่งั้น มันแล้งมันแห้งมากเนี่ย จะได้โตเร็วๆไง ตรงนี้ทำสะพานเดี๋ยวพาไปดูก่อน มา มันมันจะมีสองคลองน้ำไงข้างหน้ากับข้างหลังเดี๋ยวก็เอารถยนต์เข้ามาได้แล้ว เตียงก็ประมาณก็
ไกลวัดไถวัดไกลหรือว่า
อ๋อโล โอเค หลังจากที่น้องแป้งเนี่ยคุยงานเสร็จแล้วนะคะ อ่า จุดตรงนี้ก็เป็นที่บ้าน <laughs> ที่ทุกคนคุ้นเคย เดี๋ยวน้องแป้งพาไปดูน้องหมูเฮ้ย หมูเราร้องอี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 เหรอ เราไปอาบน้ำให้น้องหมูไป อันนี้เอาฝากไว้ที่นี่แหละ ไม่ถือละ แม่เข้ามาอาบน้ำหมูสองไร มาเลย ตกเย็นแล้วนี่ อ่า ก็คือต้องเปิดไฟที่นู่นนะคะทุกคน ได้ยินเสียงไหมเนี่ย คือตอนนี้เนี่ยอะไรต้นหญ้าต้นอะไรก็แห้งแล้งไปหมดแล้วอ่ะทุกคน คือน้องแป้งเนี่ยก็ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยน้องแป้งตั้งแต่ลุงเด่นเขามา น้องแป้งก็ยังไม่ได้มาอีกเลยนะคะ เพราะว่าน้องแป้งก็ ก็ก่อนด่านเปิดแป๊บเดียวเองเนาะเดือนกว่านี่เองนะคะ รู้สึกว่าเหมือนนานจังเลย ไปดูน้องหมูกันดีกว่า จะมาลงโครงการอะไรดีที่นี่เนี่ย ต้องใช้งบสูงแน่ๆเลยอะ มา พา เอฟ ซี มาอัปเดตน้องหมูก่อน เพราะว่าน้องหมูเนี่ยจะจากเราไปแล้ว ทำไมน้องหมูต้องร้องอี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 ด้วย คือ น้องหมูอยู่กับเรามาประมาณสี่ สี่เดือนกว่าแล้ว อุ้ย เราเอาน้องหมูมาใหม่ น่ารักมากๆเลย อ่ะว้าย อุ้ย
แค่หนาวอ่ะ
อันนี้น่ารักเลยอ่ะ จุ๊ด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 รักนะหน่อย เอาหมูไม่รักน้องแป้งอะทำไงอะ จุ๊ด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 รักกันหน่อย
เขามันนอนในห้างนี่อยู่ไหนแล้วเนี่ย
เน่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 
เออก็เขา
อันนี้น่ารักมาก อันนี้
ก็เขาไม่นะเขามันนอน
อันนี้ยิ่งขาวจั๊วๆเลยอะ ดู มาอีกห้าพี่น้องนะจ๊ะเธอ พวกเธอ
ตัวผู้ตัวแม่ด้วย
จับมือหน่อย
ตัวนี้ตัวผู้ด้วยแน่ตัวนี้ตัว
ขาวจั๊วเลย อ๋อนี่ตัวผู้เหรออุ้ย
ตัววนวนวน
จุ๊ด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 จับได้ จับได้ไม่เป็นไร จุ๊ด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  เน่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 ดูน่ารักมากๆเลยอะดูดู น่ารักเนาะ ชิดชิดชิดสวยสวยมากเลย พวกเธอสวยจริงๆ จับมือนิดหน่อย เน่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  จุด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 
ใส่มาสุดแล้ว
จุดจุดมาหาฉันหมดเลย โอ้ยคลาเอ้ยประเดี๋ยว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  เบาเบาเบาเราไม่เสียงดังนะ ฝั่งนี้คือจะเป็นคุณพี่ อันนี้ตัวพี่
โอ้
น้ำไม่มาเหรอ เออโอ้แม่
โตเลยกันนะ
แม่นั่นน้ำในหลอดมันตึกใหม่อยู่ โหดูน้องหมูในนี้ก่อน
นี่นี่
เอ้ยน่ารักมากโอ้ยแม่น้ำมันแรงไปแล้วเนี่ย
แล้วเขากินน้ำอ่ะ เขาเจ็บน้ำอ่ะแน่
ว้า หยุดดูหน้าฉันก่อนสิวันนี้นางแปงอุตส่าห์แบบอือหือ
เขาจมน้ำอ่ะเนี่ย
มาเอาอาบปันเด้ มา
เนี่ยเนี่ย
ฉันอาบให้พวกเธอนะ จุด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 งี้ตัวนี้เออเธอนี่สบายเลยนะดูดิ นี่ ว้า หน้าฉันเปียกหมดเลย อันเนี้ยอันเนี้ย จุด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 
ในจี้ออกมาเลยจี้
โอ้ยไม่ไม่ดูไม่ดูคุณนายก็ อันนี้อันนี้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวน้ำเองจุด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 
เฮ็ดเหมือนฝนตกของเขาอะมันจมเนี่ยนะ
เนี่ยเนี่ยน้องแป้งทำเป็นเหมือนน้ำฟูๆแบบนี้ให้
จมอ่ะ
โจมอะไรเขาวิ่งหนี <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอาบน้ำเอง เออเย็นตกเย็นแล้วพวกเธอต้องอาบน้ำนะ ไปฝั่งนี้ก่อนมาฝั่งนี้มาแล้วนะฉันมาแล้วพวกเธอโอ้ยฝั่งนี้ขาวจั๊ว คือแบบอันตัวพี่เนี่ยมันเขาจะชอบน้ำมากกว่า โอ้ย น้องหมูชี น้องหมูชี โอ้ โอ้ไม่กลัวเลยเห็นไหม ไม่กลัวน้ำเลยอ่ะ มาอยู่ฝั่งนี้มามาอยู่ฝั่งนี้ได้ไหม เนี่ยอันนี้นี่อันนี้ขาวจั๊วเลยอ่ะเธอสวยมากเลย เดี๋ยวน้องแป้งตั้งชื่อให้ตั้งชื่อให้ มีอันนี้มีหกพี่น้องแล้วก็อันนั้นมีห้าพี่น้องใช่ไหม น้องแป้งรู้สึกว่าเวลามาที่นี่แล้วคือเห็นพวกโอ้ สุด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  โอ้แล้วชอบน้ำอ่ะดูดิ เห็นน้ำตกตรงนั้นไปอาบเลยดู โอ้ชอบน้ำมากๆเลยอ่ะ เธอนี่ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยเธอถึงไม่ขาวจั๊วะ
นั่งคิงแห่ถูคิงลงไง
เออ ปล่อยกันแล้วแม่ก็มันอาบน้ำมันเข้ากันนะเดี๋ยวมันก็ลงไปแหละ โอ้โห เห็นน้องแป้งไหมเนี่ยดูนางแป้งก่อนเดี๋ยวทุกคนบอกว่าน้องแป้งไม่ไปดูแลน้องหมูเลยอย่างเงี้ย วันนี้มาดูแลน้องหมูนะจ๊ะโอ้โอ้โอ้
ไปแล้ว
น้ำนี่ป้ากันเหรอปิดปิดปิดยังไงเนี่ย โอ้น้ำ กระโปรงฉันก็ ดี ไอ วาย มากๆเลยมันจะออกมาตรงนี้ ก็สู้ไปเลย อันนี้ คุณคุณอ้วนอันนี้คุณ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 อ้อ ไม่ชอบชื่อคุณอ้วนนะ ดูหน้าฉันเปียกหมดแล้ว รู้สึกมีความสุขมากๆเลยอีกไม่กี่วันน้องหมูก็จะจากเราไปแล้วนะพวกเธอไม่เป็นไร พวกพวกเธอยังอยู่ในความทรงจำของฉันตลอดเสมอเลย ปิดก่อน
หางนั้นห้างสี
นี่น่ารักมากๆเลย
เขาเคยกินนะ
โอเคหิวแล้วเหรอ
ย้อนกินนะ
ถึงเวลากินยัง
ย้อนกินนะ
เอาย้อนกินเนี่ยเนี่ยฮัลโหล
อินอินออนอินอินอินเนี่ยว่ะ
อินอินเอาอินอิน
อินอินว่ะเนี่ยเนี่ยย้อนกินนะ
อินอินอิน เดี๋ยวจะจะมีเพื่อนมาอีกเนี่ยอีกกี่พี่น้องนะเจ็ดพี่น้องใช่ไหมเดี๋ยวจะมาอีกแล้วนะ จุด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 ดูน่ารักมากเลยน้องหมูของน้องแป้ง อือหือ แม่มือไปครับ
มันมาย้อนกินว่ะ
แม่มือไปครับ อีอินอินอิน อันนี้อันนี้ก็คือ อันนี้มีสามพี่น้องนะจ๊ะ จุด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  สวยมากๆเลยเธอแล้วก็อันนี้มีอีกสามพี่น้องเดี๋ยวน้องแป้งจะหาเพื่อนมาให้อีกนะพวกเธอ โอ้โหดูกล้วยดิสวยมากๆเลย กล้วยน้ำว้า เดี๋ยวน้องแป้งจะทำป่ากล้วยไว้ข้างบน เอาน้องหมูห้องมาอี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 
แหลมเขานั่นแม่
นี่เดี๋ยวน้องแป้งจะทำป่ากล้วยข้างบนนู่นนะคะที่ทุกคนเห็นเนี่ยที่มันเป็นที่มันเป็นตรงเนี้ย
ให้มันสมัยสามกิ่งหรือ
นะคะ โอเค
เออสามกิ่ง
น้องหมูห้องอีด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 อยู่นู่น
เวลาเนี่ย อ่อยนั่นหนอก็กำมาหากำมา
มากมากเลย ตรงนี้จะผูกอะไรเนี่ยแม่ เดี๋ยวก็จะหน้าฝนก็ชุ่มฉ่ำละ
คือเป็นหน้าฝนตลอดเวลาแล้วเนาะ
ไม่ได้ นี่น้ำบ่อเราจะอยู่ตรงนี้ ทุกคนกำลังกินข้าวก๋วยเตี๋ยวอยู่ นี่หน้าแล้งเนี่ยอะไรนะคะทุกคนใบกล้วยของเราเนี่ยมันจะแตกนะเพราะว่ามันลมพัดแรงไง ฟูฟูฟูอย่างเงี้ยเห็นไหมตลอดเวลาเลย
Going copy เนี่ย
กล้วยก็อ้วนๆมากเลยดู ดูกล้วยดิอ้วนมากๆเลย โอ้ดูต้นพริกน้อยหนึ่งก็เล็กๆก็ออกแล้วเนี่ยทุกคนน่ารักมากเลยพริกที่สวนน้องแป้ง ไอ้น้องหมูนี่ต้นมะละกอ ต้นมะละกอต้นมะละกอ จะเป็นแม่บอกนี่มันบานตลอดเหรอ <laughs> ตลอด
มันมันมีตลอด
มีตลอดใช่ไหมสวยมากเลยอ่ะ
อันนั้นก็มัน
อืม อันนี้ขิงเหรอ
จงห้องอันนั้น
อะไรเหรอหมักก้องแก้ง เขาเรียกว่าอะไรนะภาษาไทยอะ วิน้ำคือแห้งนะอันนี้เราไม่ชอบต้นอันนี้มากๆเลย ไม่นี่ต้นผักกลุ่มนี่ อยู่ตรงนี้
ใช่ต้นหมอนน้ำมด
เอามันละหมดเหรอ นี่แม่นี่ต้นยอดยอดกอกของเราก็มีแล้ว เนี่ยยอดกอกเนี่ยต้น ยอดไม้กอกเนี่ย ไหนแม่ หมักก้องแก้งอันเนี้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยระวังนะดูคุณนายจะข้ามไป โอ้ เอาทำไมนั่นน่ะ จะเอาทำอะไร เอา จะเอาทำอะไรแต่ก่อนเราจะมีสะพานตรงนี้นะคะทุกคน
มันหมากก็รู้มันมัน
โอเคเดี๋ยวอุ้ยกล้วยตรงนี้ก็สวยอันนี้เป็นกล้วยหอมอ่ะนี่ โอ้ย แม่นี่กล้วยหอมมากกล้วยน้ำว้านี่ กล้วยหอม สวยมากๆเลยนะครับ ฮัลโหลเลยอ่อยนึงอิดกันนั่งยาไอ้ปู่เนี่ย กันนั่งเงี้ยเนาะ
อ๋อ นี่ก็ผมก็ไอ้ทางนี่ไอ้ปอปอนี่บ้าน
อืมโอ้เดี๋ยววันเอ็นกับกินน้ำมาว่ะตัวนั้น
เนี่ย เนี่ยเป็นใส่น้ำอีก
น้องเธอเธอดูมันกินจุบกินนั่นน่ะนะ
อืม
โอ้ยน่ารักมากเลยอะ เอาดูที่กินน้ำด้วย
อยู่ข้างในเลย
เอออยู่ข้างในกินเลย นี่นี่ตีเอ็นกับกินน้ำทั้งอ่ะ นี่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  ดูรู้จักที่กินน้ำด้วยจุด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 ว่ะ
มันหลงมีเคียงคืนไงใส่น้ำอะไรใส่เนี่ยเนาะ
เออเดี๋ยวแล้วอ้าว นี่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 แอนว่ากินข้าวแอนกับกินน้ำไอ้เรียกนะ
เปิดใส่น้ำด้วยเนาะ
หนูนั่นไงน่ะน้องน้ำมันนางไงน่ะเขากิน อ๋อเหรอเธอไปอยู่ข้างในเลยเหรอเธอ นี่นี่แอนกับกินน้ำเนี่ย เออเลย น่ารักมากๆเลยอะดูดิทุกคน อุ้ย เดี๋ยวก็วิ่งมากินเหมือนเดิมแล้วก็วิ่งไปกินน้ำอีก นี่
เนี่ยไปกินได้ละ
อ่านี่วิ่งวิ่งวิ่งอีกแล้ววิ่งอีกแล้ว รู้จักที่จังเลย เอา
ไปกิน
วิ่งมาอีก อ้าไปอีกแล้วเนี่ยเนี่ยอันนี้รู้จักที่มากเลย จุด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 เอ้ยน้องลีฮักนะ
แต่ที่ห้าก็
ดูดูดู
ตัวจะไหนที่ห้าเลยโอ้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยวิ่งไปอีกแล้ว วิ่งกินข้าววิ่งไปกินน้ำ โอ้ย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 เหยียบน้ำทุกคนก็คือเวลาเรามาที่หนองนาเนี่ยช่วงตอนเช้าเนี่ยคุณนายก็จะปั่นจักรยานมาดูแล้วก็เวลาเรามาเนี่ยก็จะเป็นช่วงตอนเย็นแบบนี้เนี่ยมันจะบรรยากาศดีมากเลยนะคะทุกคนน้องแป้งคิดว่าน้องแป้งจะทำโครงการข้างบนนู่นซึ่งก็จะเป็นเล้าไก่แล้วก็เป็นซุ้มสำหรับที่น้องแป้งจะมารีแลกซ์แบบเนี้ยยังไม่ได้ทำสักทีเลยเพราะว่ามันร้อนแบบจนแบบ กลัวจะเมาแดดแบบเนี้ย
ใช่ร้อนมาก
เออ ร้อนมากๆเลยขนาดเราอยู่บ้านเนี่ยเราแบบไม่ไหวเลยเนาะ เออนะคะก็ค่อยๆนะคะคือแบบแต่ก็ทำแหละถ้าคุณคุณพ่อกับเอ่อคนที่ทำงานที่หนองก็คือยังทำไปเรื่อยๆทำวันละนิดวันละหน่อยนะคะ ถ้าวันไหนที่น้องแป้งจะลงมือทำจริงๆน้องแป้งก็จะแบบส่งโครงการเออโรงงานให้เขามาบึ้มแบบนี้เลยเนาะ
ให้เสร็จทันทีเลยใช่ไหม
ใช่ <laughs> แต่ตอนนี้คือขอ ขอเก็บทรัพย์ขอเก็บอะไรต่างๆนานาก่อนสำหรับวันนี้ก็ได้มาอัปเดตว่า เอ่อหลายๆคนก็คือ น้องแป้งอยากจะเห็นสวนโคกหนองนาแล้วก็น้องหมูเอ่อแล้วก็ในการแบบความคืบหน้าเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างแล้วนะคะอ่าวันนี้ก็พามาแล้วนะคะสงกรานต์นี้ไม่ได้เที่ยวนะคะทุกคนบอกก่อนเลยว่าตั้งแต่ฉานตอนใต้แล้วเนี่ยน้องแป้งก็กลับมาทำงานถ้าน้องแป้งเที่ยวน้องแป้งก็คือแบบไม่ไม่มีเวลามาอัพคลิปลงอ่ะทุกคนนะคะ อ่าสงกรานต์ก็คือทำบุญที่ ในหมู่บ้านนะคะแต่นี่ก็คือหลังสงกรานต์แล้ว อัพวันนี้ลงพรุ่งนี้เลยนะคะแต่ว่าเน็ตบ้านน้องแป้งช้ามากทุกคน คือแบบบางทีคือแบบ อัพลงไม่ค่อยได้อย่างเนี้ยนะคะโอเค วันนี้ก็มีเพียงแค่เท่านี้แหละอัปเดตในความน่ารักของน้องแป้งไง นะคะ อ่าฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะว่าพรุ่งนี้น้องแป้งจะพาทุกคนไปไหนนั้นต้องรอติดตามชมเป็นกำลังใจน้องแป้งเชียงตุงนะคะสวัสดีค่ะ เย้สดชื่นมาก
แบบไม่นะลูกต้องสักที่ร้อย ผมเฮ็ดคนเฮ็ดขางคือเนี่ย เนี่ยว่าอันนั้นหัวใหญ่ไม่เห็นเรื่องนะ
มะเขือส้ม
แปลว่ามันคือทรงก็
มะเขือส้มอ่อนนี่อร่อยนะนี่น้องเฮ็ดน้ำพริกมะเขือเทศเนี่ย
อัพ อัพกินนะเนาะอัพดีกินนะ
พี่กินอันนี้เพื่อนนะ
ใช่
ห้าเมียวผมจะ
จะเออบังกินเออ
กินแล้ว
มันกินใช่แต่ว่าเอ้ามันกิน
แต่เหม็นเคี้ยวอินเงี้ย เดี๋ยวอะปออะปออะปอเฮ็ดน้ำสดเป็น
นั่นน่ะ ผสมดิบที่อันนั่นลูกอันนั้นนั่น
เป็นในแต่อะปอเป็นไม่เท่าเออไม่เท่ากันนะนี่
ไม่